สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวอะไรกันครับ
ไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงอะไรครับเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
จระเข้
จระเข้ครับ
ภาษาอังกฤษว่าไงนะครับ
crocodile กระดาษ
crocodile
Crocodile ใช่ไหมน่ะไหนเปิดโชว์เพื่อนๆซิอ่ะเปิด ไหนลองเอามามันมาวิ่งโชว์ซิวิ่งหันหน้ามาทางนี้ เออมาตัวต่อไปมาเลย
อ่า
แม่ครูได้มาด้วยกินแมคโคร
ไดโนเสาร์
นี่ไดโนเสา
ไดโนเสา
ร์
แปลง
ร์
โอ้ยอันนี้ตัวใหญ่
ร่าง แปลงร่าง
ไหน
ป๊าป๊าแม่ครูแปลงร่างแล้ว
เอามาปล่อยทางนี้นี่นี่ทางนี้ให้มันเห็นกล้องเออนี่นี่นี่นะ
มันเกิดมังกรตัวนี้ครับ
แม่ครูแปลงร่าง
อ้าวล้มไปเลย มังกรก็มา
แม่ครูแปลงร่าง
อ่าเนี่ยเนี่ยปล่อยตรงนี้ปล่อยนี้ให้ให้มันวิ่งเออมาทีละตัวทีละตัวเลย
อ่า
อ่าไปไปมีมีตัวอะไรอีกโอ้โห
วัวครับ
โอ้ยวัวควายเฮ้ย
ไม้ unicornn
กดกดทางซ้าย ทางนี้ทางทางนี้ทางนี้เอาวางทางทางนี้
เฮ้ยมันยักษ์มาก
เนี่ยวางตรงตรงนี้นี่เออ อ่าไปม้า unicorn ไอเทคอปเอาตัวไหนยังไม่ได้เปิดเอื้อมเอื้อม เอื้อมเปิดหน่อยเออเนี่ย ไปเอาตัวไหนยังไม่ได้เปิดหยิบไปเปิดต่อแถวมาเลยอืม นี่
โอ้
โอ้ควายมาแล้วโหมีควายด้วย
อ๋อ
อืม
อะไรอ่ะ สู้กันแล้ว
อ่าไอเนี่ยอย่างอย่างไอไอเนี่ยมาปุ๊บเองก็หยิบมาให้พี่ต่อวิ่งต่อวิ่งต่อมาเลยอย่างเงี้ย เนี่ย
มาแล้วครับ
เขาช่วยมาแล้ว
นี่นี่นี่ต่อแถวกันมาแล้ว อ่าวิ่งต่อมาเลย
อ๋อ
เอาไป อืมวิ่งต่อมาเลย อืม
โอ้มันเยอะจัง
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย